กปปส.เคลื่อนขบวนออกจากเวทีราชดำเนินแล้วโดยมีกลุ่มคปท.นำขบวนตามด้วยกองทัพธรรมและกปปส.ปิดท้ายขบวนเชิญชวนประชาชนชุมนุมใหญ่วันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมเพื่อร่วมปฏิรูปการเมืองก่อนเลือกตั้งโดยใช้เส้นทางผ่านฟ้าถนนนครสวรรค์นางเลิ้งเพชรบุรีแวะทานข้าวย่านอโศกและเดินทางกลับราชดำเนินขณะที่กระทรวงมหาดไทยเชิญสื่อทั้งในและต่างชาติร่วมสังเกตการและทำข่าวการรับสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์วันที่ 23 ธันวาคมนี้ พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปตรวจบ้านพักของนายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีซอยรามคำแหง 12 ที่คนร้ายป่าประทัดยักษ์เข้าใส่เมื่อเวลาประมาณ 4 นาฬิกาพบร่องรอยไฟไหม้ด้านหน้ารถยนต์ล่าสุดนำภาพจากกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบแล้วสันนิษฐานการเมืองเป็นเหตุเนื่องจากนางสาวจิตภัทร ภิรมย์ภักดีเป็นผู้ปราศัยบนเวทีกปปส.ผู้ก่อความไม่สงบลอบวางระเบิดตำรวจชุดรปภ.ครูขณะลาดตระเวนเส้นทางที่ตำบลกะรุบีปัตตานีแรงระเบิดทำให้รถล้อแตกไม่สามารถขับต่อไปได้เจ้าหน้าที่กระโดดออกจากรถใช้อาวุธปืนยิงขู่ป้องกันคนร้ายยิงโจมตีก่อนที่ทั้งหมดจะล่าถอยล่าสุดระดมกำลังไล่ล่า